เริ่มจากวันนี้ที่ผมสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของทาง Facebook เนาะที่เข้ามาสมาชิก หลายๆท่านก็เห็นว่าเวลาเราโพสต์คลิปยาวสังเกตไหมครับในทุกวันทุกๆวันนี้ Facebook จะส่งเครื่องมือว่าให้เรานั้น เหมือนว่าจะทำเครื่องมือโดยอัตโนมัติเวลาเราโพสต์คลิปยาว ว่าให้เรานั้น ตัดคลิป ตัดคลิปโพสต์คลิปยาวของเรานี้เป็นช่วงไฮไลท์เอาไปลงคลิปเรียวโดยอัตโนมัตินี่แหละครับคือเครื่องมือที่ทาง Facebook ส่งมาให้เรา ในการสร้างรายได้นะครับเราเหมือนว่าเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดถ้า Facebook ส่งอะไรมาที่เป็นเครื่องมือแบบนี้ให้เรานั้น ทำเลยนะครับอย่าได้ปัดทิ้งนะครับอย่าได้ปัดทิ้งเป็นอันขาดเพราะว่าเป็นเครื่องมือที่ Facebook ส่งมาว่าคนคนนี้ ตั้งใจหรือสนใจในเครื่องมือที่ Facebook ส่งมาให้ไหมและก็เป็นเครื่องมือที่มาช่วยอำนวยความสะดวกให้เรานะครับพูดง่ายๆมาช่วยเรานะ Facebook ส่งมาให้เราแล้วว่าคนนี้อ้าวทำคลิปยาวมาแล้วอ่า Facebook ก็จะตัดช่วงไฮไลท์ของเราโดยอัตโนมัติ อย่างเช่นวันนี้ผมไลฟ์สดไปจบการไลฟ์สด Facebook เวลาผมโพสต์คลิปไปปุ๊บ Facebook ก็มันจะเด้งขึ้นมาปุ๊บ เหมือนว่าให้เราตัดไฮไลท์ในจุด ในจุดไคลแม็กซ์หรือจุดที่สำคัญของเราเราจะเลือกจุดไหนจุดเริ่มต้นจุดกลางหรือจุดท้ายของเรานี้ไปลงคลิปเรียวให้เราอัตโนมัติโดยที่เราไปใส่ contact หลังจากนั้นมันก็จะโพสต์ได้ทั้งโพสต์การไลฟ์ถ่ายทอดสดและก็ได้ทั้งคลิปเรียวด้วยวันนี้วันนี้ผมถึงผมวันนี้ถือว่าผมได้ ได้สองต่อนะครับ ได้สองต่อเลย คือคอนเทนต์สองต่อก็คือวันนี้ผมได้ทั้งคลิปเรียวหนึ่งคลิปเรียว หนึ่งคลิปแล้วแล้วก็ได้ทั้ง การถ่ายทอดสดนะครับนี่แหละคือจุดสำคัญที่เราต้องเรียนรู้และรีบเก็บเกี่ยว ความรู้และเครื่องมือต่างๆที่ทาง Facebook ให้มา ในทางโปรไฟล์และก็เพจของเรานะครับสำหรับพี่น้องบางท่านนี้เห็นเครื่องมือของทาง Facebook มาเราไม่กล้าทำไม่กล้าดำเนินการตามทาง Facebook ที่กำหนดนะครับบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับอันนี้เป็นเครื่องมือดีๆที่ทาง Facebook ส่งมานะครับอันนี้ขอเหมือนว่าขอชี้แจงแล้วก็บอกแนะนำเพื่อนในสิ่งที่ดีๆนะครับเราเห็นเครื่องมือที่ดีๆแล้วเราทำเลยนะครับเพราะว่า Facebook จะส่งเครื่องมือต่างๆมาให้เรา จะได้รับการผลัก ผลักดันหรือการดันจากทาง Facebook ว่าไอ้คนนี้ไอ้หนุ่มคนนี้นะโอ้เราส่งเครื่องมืออะไรมาให้มันนะครับมาให้ตัวผมอ่าทำตาม มันก็ทำตามทุกอย่างนี่ Facebook มันจะมองอย่างนี้นะครับ เอ ไอ มันจะมองแบบนี้ว่าเราให้ความสนใจกับทาง Facebook Facebook ก็จะสนใจเรานะครับผมก็อันนี้คือเป็น สิ่งที่ได้รับการยืนยัน จาก ครูอาจารย์แต่ละท่านด้วยและจากตัวของผมเองนะครับที่ลองทำดูแล้วผมลองเหมือนว่าเหมือนว่าลองลองผิดลองถูกเนาะเพื่อที่จะได้ประสบการณ์ก็คือ Facebook ส่งเครื่องมือมาให้เรา ผมไม่ทำตามนะครับ มาดูยอดไลค์ยอดวิวของเรานะครับ เหมือนมันไม่ดันเลยนะครับ มันไม่ดันยอดไลค์ยอดวิวของเรา เอ ไอ ก็ไม่ดันคลิปของเราด้วยนะครับ ยอดมันต่างกันมากนะครับ ผมเลยปรับเปลี่ยน อ่า ปรับเปลี่ยนใหม่ ลองใหม่ ลอง ลองใหม่ก็คือการลงคลิป คลิปยาว ผมจะ อ่า Facebook ส่งมา ผมทำ ทำตาม แค่คลิปนั้นอาจจะเนื้อหาสาระเหมือนสำหรับผมก็เนื้อหาสาระนั้นเป็นเนื้อหาแบบพื้นๆ แบบเล่นๆ ไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไร แต่ว่ายอดวิวทำไม มันดันขึ้นปึ๊ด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 แป๊บเดียว อันนี้ อันนี้ก็เป็นเหมือนว่าเป็นตัวการันตีให้กับตัวของผมเองเนาะ ว่า Facebook ส่งเครื่องมืออะไรมา ให้เรานั้นรีบทำตามเลย เราจะได้รับการ ได้รับสิทธิ์ พูดง่ายๆ ได้รับสิทธิ์ที่ดีจากทาง Facebook เปิดการมองเห็น เพิ่มคุณภาพเพจของเรานะครับ อันนี้เป็นอีกเทคนิคนึง เทคนิคที่ดีๆ อีกเทคนิคนึงนะครับ